ไปกลับนะไปกลับนะ1 2 3
ไม่เนี่ยมันก็ชวนเขาหมดเลยเนี่ยไปหมดเลย
นะ
เฮ้ยไปแข่งเขาอากินะดีกว่า ใครชนะกูให้500,000ไปเลือกรถเลย
ให้ล้านหนึ่งอ่ะผมให้ล้านหนึ่ง
เอารถได้ปะเอารถได้ปะ
เนี่ยรถเราเนี่ยเลือกเอาไปจองเลยไปจองเลยไปจองเลยเอาคันไหนอ่ะไป
เอาไว้ผม
คันไหนดี
ผมมีกันเดียวไว้ลง
รถกูมาแล้วคันนี้แหละ
ให้ลง500,000ไง
ได้
มาคันไหนดีขอคันนึงขอคันนึง
ไม่เดี๋ยวกูเลือกรถแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูบอกก่อนว่าเลือกเอารถคันไหนได้เดี๋ยวกูบอก
ไม่เอามาดีเอาคันนี้ไปเลยวางคันนู้น
เดี๋ยวกูบอก ห้ามใช้คันไหน คันนี้ห้ามใช้
ห้ามใช้รถโกงๆห้ามใช้รถโกงๆอ่ะ
คันนี้ห้ามใช้คันนี้ห้ามใช้ คันนี้ห้ามใช้
นี่ห้ามใช้นี่ก็ห้ามนี่ก็ห้ามนี่ก็ห้าม
ได้ไงอ่ะ
34ห้ามใช้แลมโบห้ามใช้ R50 ห้ามใช้ที่เหลือใช้ได้เลย แท็กห้ามใช้
อ่ะสิห้ามใช้เอาไปลำโบ
มัดแตงใช้ได้ป่ะมัดแตงอ่ะ
ใช้ได้
อ้าวหัวมัดแตงแล้วกัน
ได้กบนี่ใช้ได้ป่ะ
ใช้ได้พี่
เอาแท็กกันมาดีอ่ะเอาแท็กกันมาดีอ่ะ
แท็กห้ามใช้แท็กห้ามใช้แท็กห้ามใช้
ไม่มีขับแล้วไม่มีรถแล้วรถไม่เหลือแล้ว
มีด้านขวานี่ไง
รถไม่เหลือแล้ว
ด้านขวานี่ไง
รถญี่ปุ่นอ่ะรถญี่ปุ่นอ่ะ
กอคันนี้จบ ไม่กอคันนี้ก็ได้
อะไรอะไร
ไม่แข่งแล้ว
โบห้ามใช้
เกี่ยวอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะพี่ก็ให้ดูสิทธิ์ช่วยดิพี่ก็ให้ดูสิทธิ์ช่วยดิ
แจกล้านหนึ่งนะ ไปเจอเขาอากินะ เอาพวกมึงไม่มีรถเหรอ
เอป่ะเอาเอป่ะ
มันมีรถหมดแล้ว
เอไหมเอาเอไหม
หมดแล้ว รถมันหมดแล้วอ่ะ
RX7 TPT อยากได้
งั้นก็ไปนั่งก็ได้ไปนั่งก็ได้เป็นโค้ชก็ได้ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เดี๋ยวไปนั่งไปนั่งกับพี่ตูนไปเดี๋ยวไปนั่งรถกบนั่น
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งไปสอนเขาไปใครไปนั่งกับไปเจอเขาอีนะเติมน้ำมันเจอเขาอีนะ คิดถึงคันนี้ว่าตอนแข่งห้วยหน่วย
นะเว้ยเอาถังน้ำมันไปด้วยนะ
ไอแวน ไอแวนมันไอแวนมันซื้อรถให้กูยังอ่ะ ไอแวนมึงซื้อรถให้กูยังอ่ะที่นู่นอ่ะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยวะเนี่ยไม่
ผมแดงไม่มาเหรอ
ผมแดงได้เลยได้มอเตอร์ไซค์มา3 คันอ่ะเอพันคันนึงแล้วก็ดูคติ2 คัน
แล้วของเราอ่ะ
ของเราไม่ได้เลยมันเป็นมอเตอร์ไซค์ของแก๊งหมดเลยไง
อ๋อแก๊งจอง3 คันเลยเหรอ
ใช่ มันไม่มีรถที่เราแบบ ได้เลยแหละ
ต่อไปเราอาจจะต้องแข่งเรือกันแล้วนอกจากแข่งรถต้องแข่งเรือแล้ว
เฮ้ยมึงไปทวง32 32กับ33มาด้วยนะไอ้สมไอ้เหี้ยกูไม่ยอมนะกูไม่ให้ไปขายอ่ะกูเอาอ่ะ เหี้ย800,000 วิวไอ้สัตว์โหด
แล้วขับตามทางเลยปะ
โอ้แล้วถ้าคนไม่มี mark ก็จะลำบากอะดิลงอย่างเงี้ย
มึงก็ mark ให้เขาสิมึงไม่รู้ทางไง
รู้ หน้าแข่งสนามใหม่ มา
ไปข้างหลังไอ้แจ็ค
ใครไม่มี mark บ้าง
ไปข้างหน้าเลย
ผมครับ
อะไรแวน
อันนี้ไปไหนตรงบ้านนู้นใช่ไหม
บ้านกินะ
โอเค
โอเคมีกันทุกคนแล้วนะ
ไอตีนับเลยนับนึงให้เบิร์ดมันกลับมาที่มันทำอะไรอ่ะ ไปเลยเบิร์ด
ไม่ชนนะ
ตามข้างหน้าก็ได้
พี่ตีไม่ชนนะพี่ตีอ่ะ
นับเลยนับเลย
ไม่โกงนะ
ได้ยินกันครบได้ยินครบทุกคนบ้าได้ยินครบทุกคนบ้า
นับเลยสินับ
นับเลย
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะหนึ่ง ไปกลับนะไปกลับนะหนึ่งสองสาม
เอ้ย
ข้างหน้าแม่งแรงกว่ามันแดง
และความแข็งแกร่งก็มีอีกเพียบอ่ะเดี๋ยวกูก็เก็บไปเกลี้ยงแล้วพวกกูทำกันมาเท่าไหร่จำได้แค่นี้อย่าเอามาเทียบมึงอยู่เงียบๆไปนั่นแหละที่ดีที่สุดเพราะกูคือ JAK มึงไม่มีทางให้หยุดไม่ว่าหมัดอาวุธของชุนกูอัปเปอร์คัตมันหนักแบบคูณ2แน่นอนมัน double punch ไอ้ทางเดินสูงชันในที่รู้จักใน GTA และเป็นราชาของสูตรดำก็เรียกว่ากูว่า JAK ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูทำกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไปดูดิไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่พ่ายว่ะทุกสิ่งทุกอย่างพวกกูก็ทำไมมันเห็นกันได้ง่ายๆและหมดหนทางจะเอาชนะเล่นๆสมองกูว่าไม่ใช่ว่ะ อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมกับจักรวาลพวกเหี้ยนี่นี่เกะกะและแค่ระคายเคืองพวกกูจังว่าสมองมึงมีปัญหากันทั่วไปกินแล้วพวกมึงหลอนนะมึงฟังกูก่อนเขาดังลองย้อนไปดูแต่แรกกูว่ามึงหลอนนะไอ้สัส และกู JK กู king of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสียพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยมาทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ
โค้งไม่ทันว่ะแม่งดิฟจัดนะ ตามไม่ทันแม่งดิฟจัด